ชุดสูทเจ้าบ่าวปี 2022 สวัสดีครับอิ๊กคิวพ่อค้าเพชรนะครับจากร้าน ilovegems นะครับวันนี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับเอาใจคู่บ่าวสาวนะครับที่มี plan กำลังจะแต่งงานในปีนี้และปีต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นอกจากที่เราจะได้แหวนหมั้นแหวนแต่งงานแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่าชุดสูทเจ้าบ่าวเนี่ยมีอะไรน่าสนใจน่าติดตามกันบ้างนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณบอสนะครับจาก SVN Bespoke นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คุณบอสครับชุดสูทเนี่ยยุคนี้ปี
ครับผม
2022 นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างครับช่วงยุคโควิดที่มีการเปลี่ยนแปลงกันขนาดนี้ครับ
มีความแตกต่างแน่นอนครับพี่อย่างที่พี่บอกมาเลยว่ามันเป็นยุคโควิดเนาะ
อืม
ทีนี้เราเริ่มจากเหตุก่อนเหตุมันก็คือ โควิดนะครับทีนี้พอมีโควิดปุ๊บมันจะส่งผลอยู่2-3อย่างนะครับหนึ่งก็คือ
ครับผม
การแต่งงานเห็นได้ชัดเลยครับจากลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยว่างานแต่งงานพิธีเนี่ยจะกระชับขึ้นสั้นขึ้นเนาะ
ใช่ใช่เลยใช่
ง่ายขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น grand ballroom อะไรละนะครับเป็นอะไรที่ง่ายกระชับสั้นนะครับ
อืมครับ
สองเลยก็คือสถานที่ครับพี่อีกสถานที่เนี่ย จากที่เคยอยู่ในห้องในโรงแรมในโถงใหญ่ๆใน grand ballroom อะไรเงี้ยนะครับผู้คนเยอะๆก็จะกลายเป็นอะไรที่มันเป็น outdoor เยอะมาก
ใช่จริงด้วยจริงด้วย
นะครับ outdoor หรือว่ากึ่ง outdoor ก็ได้
อืมครับ
ดังนั้นครับสองสิ่งเนี้ยมันส่งผลกับ เทรนด์สี ของการที่ตัดสูทเจ้าบ่าวนะครับก็ส่วนมากแล้วนะครับ
อืม อืมครับผม
ตั้งแต่โควิดมา let's say 2 ปีหลังเนี่ย จะเป็นสี earth tone เยอะมากเลย เพราะว่าสถานที่จัดงานเนี่ยมันเป็นโอเคเป็นสีเขียวมีต้นไม้มีอะไรอย่างนี้
อืมครับ เป็นแนว outdoor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อครับ
Outdoor ใช่ครับดังนั้นเนี่ยสีเบจกากีน้ำตาล even ว่าเขียว olive green อะไรเงี้ยนะครับก็ได้รับความนิยมมาก โดยสีอันดับหนึ่งเลยของที่ร้านนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลโทนออกน้ำตาลครับผมประมาณนี้ครับพี่
อืมครับ อืม แล้วคุณบอสครับแล้วชุดสูทที่เป็นสำหรับ indoor กับ outdoor มีความแตกต่างกันบ้างหรือเปล่าครับ
ต่างกันครับต่างกันนิดหนึ่งครับพี่เพราะว่า
อืม
สูทoutdoor เนี่ยนะครับ คนจะเน้นให้มันระบายอากาศดี
อืมครับ
พอระบายอากาศดีเพราะว่าบ้านเราเมืองร้อนถ้าเราใส่ใยสังเคราะห์เยอะๆเนี่ยครับไปอยู่ท่ามกลาง แดดอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะร้อนมันก็จะอับมาก
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเลือกผ้าครับก็ฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับว่า ถ้ามันเป็นงานกึ่ง outdoor หรือว่างาน outdoor เยอะๆนะครับให้เลือกผ้าที่เป็นใยธรรมชาติเยอะๆครับผมอาจจะเป็นวูที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆหน่อย summer wool นะครับหรือว่าลินินก็ได้นะครับค่อนข้างนิยมมากถ้ายิ่งถ้าเป็น
อืม
beach wedding ด้วยแล้วเงี้ยครับก็จะเน้นไปทางใยธรรมชาติเยอะๆฮะ
อืมครับผมโอ้มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
สำคัญครับ
คำถามต่อไปนะครับอันนี้เป็นคำถามสำหรับผมเองนะครับคำถามถ้าเกิดว่าเจ้าบ่าวหุ่นหมีล่ะครับแล้วเจ้าบ่าวที่แบบไม่ได้แบบว่าผอม slender อย่างเงี้ยจะทำยังไงครับอ๋ออันนี้ผมเสริมนิดนึงนะครับคุณบอสเนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาภาพลักษณ์จบมาจากอิตาลีเลยนะครับต้องให้คำปรึกษานี้ได้อย่างแน่นอนนะครับผม
ครับผมก็ มีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับ จุดประสงค์ของเราเนี่ยคือถ้าในงานแต่งเนี่ยเราต้องการให้เจ้าบ่าวดูดีที่สุดในงาน ดูเป็นพระเอกของงานนะครับสปอตไลท์จะอยู่ที่เขานะครับ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยอย่างที่พี่บอกมาครับว่าถ้าเจ้าบ่าวหุ่นหมีเนี่ยเราจะมีการ ทำยังไงให้เขาดูเป็นพระเอกของงานดูหล่อที่สุดในงาน
อืมครับ
นะครับก็ง่ายๆเลยเราไม่สามารถตัด สุภาพบุรุษ ที่มีหุ่นแตกต่างกันตัด cutting เดียวไม่ได้ ถ้าหุ่นหมีเนี่ย
อืม
โฟกัสเราคือเราต้องการทำให้เขา ดูมีไหล่ดูเอวคอด ไม่ได้ดูกลมๆ
อืม อาใช่
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการเลือก pattern ต่างๆ หรือว่าเสื้อเชิ้ตอย่างเช่นสมมุตินะครับ เสื้อเชิ้ตเนี่ยก็ไม่ควรจะเลือกปกป้าน
อืมครับ
เพราะว่าการที่เราเลือกปกที่มันป้านออก มันจะยิ่งทำให้หน้าเขาดูบาน นะครับตำแหน่งกระดุมเสื้อสูทก็เช่นกันครับพี่อีกสมมุติว่า
อืม
เราตัด สูทให้กับเจ้าบ่าวหุ่นหมีเนี่ยเม็ดแรกเนี่ยไม่ควรจะอยู่สูง ไม่ควรจะอยู่ตาม standard ควรจะต่ำลงมาหน่อย
อืมครับ
เพื่อเราจะได้เปิดช่วงตัวลึกนิดนึง ดูโปร่งขึ้นมาหน่อย
อืมครับผม
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น 2 สิ่งที่สำคัญจริงๆมี detail อีกค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเนื้อผ้าเช่นกัน เพราะว่าเจ้าบ่าวหุ่นหมีเนี่ย จากที่ประสบการณ์เคยเจอ ก็จะเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะเหงื่อออกง่ายนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ การเลือกผ้าก็ควรจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับมี ผลต่อการใส่ด้วยเช่นกันครับ
อืมครับผม
หรืออย่างตัวอย่างถ้า ผมยกตัวอย่าง contrast เลยอีกหุ่นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นคนผอมสูง
อืมครับ
คนผอมสูงเนี่ย จุดประสงค์เราคืออะไรครับ จุดประสงค์เราคือเราต้องการทำให้เขาเนี่ยดูบึกดู masculine ขึ้น ดูปกป้องเจ้าสาวได้
อืม
smart นะครับ
อืมครับ
cutting ก็จะอีกแบบหนึ่งเลย เราจะไม่ได้ตัด slim fit เข้ารูปมาก เราต้องตัดให้มันเหลือ space หน่อยอย่างเงี้ยนะครับ เป็น tailor fit เพื่อให้ เจ้าบ่าวท่านนั้นเนี่ยดูมีความ แบบกำยำหน่อยอย่างเงี้ยครับก็เป็นจุดประสงค์ที่แตกต่างกันของแต่ละหุ่นของสุภาพบุรุษมากกว่าครับ
อืม อืมครับผมก็ต้องบอกว่ามีเทคนิคมากมายในการตัดชุดสูทแบบนี้นะครับต้องขอบคุณคุณบอสมากเลยนะครับโอเคก่อนจากกันวันนี้อยากให้คุณบอสฝากทางร้านไว้นิดนึงนะครับว่าติดต่อยังไงบ้างได้ไหมครับ
ครับยินดีครับ ได้ครับครับผมก็ฝากทาง SVN Bespoke นะครับเป็นหนึ่งในทางเลือกของคุณสุภาพบุรุษนะครับ แล้วก็คุณสุภาพสตรีด้วยนะครับพี่เนื่องจากจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่รู้ทางร้านผมนะครับ จะมี เจ้าสาว to be นะครับ
อืมอาใช่
จะพาเจ้าบ่าวมาเยอะมากๆ ผมเรียกได้ว่าประมาณ 60-70%เลยก็ได้นะครับ ก็อาจจะฝากคุณสุภาพสตรีด้วยนะครับ ที่กำลังจะมีงานแต่งงานงานสมรสเร็วๆนี้นะครับ ว่าลองดูทางร้านเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ หากคุณชอบในสไตล์เดียวกัน ผมเชื่อในสไตล์มินิมอลนะครับฉะนั้นเนี่ย รูปภาพสไตล์ที่สื่อออกไปเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่มินิมอลไม่เยอะเกินไปแต่แฝงไปด้วย detail ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการเลือก สีผ้า accessories หรือการใช้ contrast texture หรือ pattern นะครับ ก็ลองดูก่อนได้นะครับ ถ้าชอบในสิ่งเดียวกันเป็นสไตล์ของคุณแล้วเนี่ยครับก็ สามารถเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาได้นะครับก็ Booking มาได้ทาง Facebook นะครับหรือว่าจะเป็นใน LINE ก็ได้นะครับจะมีแอดมินคอยตอบถ้าอยากจะพบตัวผมเองเลยเนี่ยก็ให้บอกแอดมินเลยว่าขอพบคุณบอสนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ดูแลเองเลยครับผม
ครับผมก็ต้องบอกว่าร้านของเราสองคนใกล้กันมากนะครับ ดูแหวนหมั้นจากที่ร้าน ilovegems เสร็จ เดินกันมาต่อเลยครับ เดินกันมาที่ SVN Bespoke ต่อได้เลย และบอกได้เลยนะครับว่ามาจาก อิ๊กคิว พ่อค้าเพชร เดี๋ยวคุณบอสเขาดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับยินดีครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทั้ง 2 ช่องด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับพวกเรานะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ